สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมครับไปกินครับไปเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับ ไปกับผมครับเฮียซงจากภัตตาคาร songlenghong สุขุมวิท 62 ครับ ผ่านทางทรูวิชั่นช่อง 73 นะครับ รายการนี้ครับวันนี้ยังอยู่ที่มาเก๊านะครับ มาเก๊ามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ วันนี้จะพาไปกินแล้วก็เที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานครับ ไปชมภาพความสวยงามของการท่องเที่ยวมาเก๊าวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับด้านหลังนี้นะครับเป็นประตูโบสถ์เซนต์ปอลครับที่เซนโดสแควร์แห่งนี้ครับยังคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมแนวโปรตุเกสโบราณนะครับหนึ่งเมนูครับที่เฮีย songlenghong จะขอแนะนำครับหมูสับนึ่งกับปลาเค็มนะครับ อยู่ที่ร้านแอนโทนิโอครับเป็นร้านอาหารที่ขายอาหารโปรตุเกสที่มีรสชาติอร่อยเด็ดที่สุดในมาเก๊าแล้วครับไส้กรอกโปรตุเกสครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อนะครับ ไปพบกับความรู้ทางการเงินกับลิสซิ่งกสิกรไทย สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด จะซื้อรถยนต์ไปใช้ในกิจการหลาย ๆ คันทำอย่างไรดีลิสซิ่งกสิกรไทยให้กู้ได้หรือไม่ครับ
ครับผมครับการที่หน่วยงานหรือองค์กรหรือบริษัทนะครับจะซื้อรถยนต์ไปใช้ในกิจการจำนวนหลายคันนะครับสามารถกู้ได้ครับปกติแล้วเนี่ยการซื้อรถเพื่อใช้ในกิจการจะมีทั้งรถประจำตำแหน่งของผู้บริหารนะครับหรือว่าพนักงานฝ่ายขายต่างๆนะครับรวมทั้งรถที่ใช้ในกิจการนั้นๆของบริษัทลูกค้าของเรานะครับเช่นทำธุรกิจขนส่งน้ำมัน ก็จำเป็นที่จะต้องซื้อรถขนน้ำมันนะเพื่อขนส่งน้ำมันให้กับลูกค้านะครับแต่เป็นธุรกิจขนส่งสินค้าประเภทอื่นก็มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อรถเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้าเช่นกันครับแล้วการซื้อหลายๆคันเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับโดย Leasing กสิกรไทยนะครับร่วมกับธนาคารกสิกรไทยนะครับจะพิจารณาในความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้ารายนั้นๆนะครับแล้วก็แผนธุรกิจว่าจะต้องมีการซื้อรถจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับรถที่ซื้อเนี่ยนะครับใช้ในกิจการจริงหรือไม่สิ่งเหล่านี้ครับทาง Leasing กสิกรไทยร่วมกับธนาคารกสิกรไทยเนี่ยจะร่วมกันพิจารณานะครับตามความต้องการของลูกค้าหรือผู้ซื้อรถนะครับการตั้งวงเงินประเภทนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าวงเงินเช่าซื้อแบบ fleet คือจำนวนหลายคันแล้วก็วงเงินจำนวนมากคือไม่ได้ซื้อใช้ส่วนตัวนะครับก็ มาสามารถทำได้แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าพวกเป็นลูกค้าฟลีทเนี่ยนะครับจะได้เงื่อนไขที่พิเศษเมื่อเทียบกับลูกค้าทั่วไปนะครับเพราะว่าซื้อรถจำนวนมากแล้วก็ใช้วงเงินสูงเราก็จะมีเงื่อนไขเงินดาวน์ที่ต่ำเป็นพิเศษหรือไม่ต้องดาวน์นะครับหรือว่าดอกเบี้ยที่ต่ำเป็นพิเศษมากกว่าลูกค้าทั่วไปก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเราสามารถจัดสรรวงเงินให้เนี่ยได้สูงนะครับลูกค้าบางรายนะครับที่เป็นลูกค้าซื้อรถหลายๆคันใช้ในกิจการเนี่ยเราให้วงเงินสูงนับร้อยล้านบาทก็มีนะครับซึ่งมีหลายรายมากครับที่เราให้วงเงินเนี่ยหลัก10ล้านหลายสิบล้านหลายร้อยล้านนะครับมีอยู่รายนึงครับก็ 7-8,000 ล้านครับตอนนี้ครับก็ซื้อรถใช้ในกิจการจำนวนมากนะครับอย่างเช่นธุรกิจรถเช่านะครับรถเช่าก็สามารถที่จะมาใช้วงเงินทางลิสซิ่งกสิกรไทยได้เพราะว่ารถเช่าเองก็ต้องซื้อรถจำนวนมากเราก็สามารถให้วงเงินเช่าซื้อสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ได้ครับก็หวังว่าผู้สนใจนะครับที่ประกอบการซื้อรถจำนวนหลายคันเนี่ยจะมาติดต่อลิสซิ่งกสิกรไทยเพื่อใช้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ประเภทฟลีทครับขอบคุณครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย Diamond Shine Holiday เพชรแห่งการเดินทาง บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ท่านผู้ชมครับด้านหลังนี้นะครับเป็นประตูโบสถ์เซนต์ปอลครับประตูโบสถ์แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คของเมืองมาเก๊านะครับที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับจะต้องเดินทางมาถ่ายรูปกับประตูโบสถ์บานนี้แหละครับที่สำคัญครับมีประวัติยาวนานครับโบสถ์เซนต์ปอลสร้างขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 17 เป็นสถานที่ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองมาเก๊าครับโบสถ์แห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนสอนศาสนาแห่งแรกของชาวตะวันตกในดินแดนตะวันออกไกลครับต่อมาในปีค.ศ. 1835 ครับเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงเนื่องจากด้านหลังของตัวโบสถ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นด้วยไม้ครับมีแต่เพียงประตูด้านหน้าเท่านั้นที่สร้างด้วยปูนซีเมนต์ครับจึงทำให้โบสถ์เซนต์ปอลคงเหลือไว้แต่เพียงบานประตูและบันไดทางเข้าด้านหน้าที่สง่างามเท่านั้นครับ โบสถ์เซนต์ปอลด้านหลังผมนี้สวยงามมากจริงๆเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่ามาเที่ยวมาเก๊านะครับก็สามารถซื้อของฝาก กลับไปที่กรุงเทพได้นะครับบริเวณด้านล่างของโบสถ์เซนต์ปอลนี่นะครับมีร้านค้าขายของฝากมากมายเลยครับไปเลือกชมมาว่ามีร้านไหนน่าสนใจครับสำหรับเฮียซงจะเข้าไปช้อปปิ้งด้านในนี่ครับเชิญเลยครับ ท่านผู้ชมครับมีร้านขายของฝากมากมายนะครับที่มาเก๊านะครับมีเมนูต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่มีหนึ่งเมนูครับถ้าท่านผู้ชมมาที่มาเก๊านะครับอยากจะให้ลองซื้อไปกินกันนะครับปลาเค็มครับปลาเค็มของที่มาเก๊านี่นะครับบอกได้เลยว่าคนไทยเนี่ยนิยมซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านเหตุผลเดียวคือว่าเขาใช้ปลากุเลาเป็นปลาทะเลนะครับแล้วก็มีวิธีการหมักสูตรโบราณของมาเก๊าเขาเองปลาเค็มของมาเก๊าเขาบอกว่ามาแล้วไม่ซื้อเฮียซงตีตายครับเพราะว่าไปทำกับข้าวได้อร่อยจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับของฝากอย่างหนึ่งที่มาเก๊านะครับที่ต้องซื้อกลับไปกรุงเทพเลยนะครับก็คือหมูแผ่นครับบ้านเราที่กรุงเทพหมูแผ่นก็มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่นี่มีความหลากหลายมากมายกว่าเราเยอะครับเมนูนี้แปลกกว่าชาวบ้านก็คือหมูป่ามาทำหมูแผ่นเจ๊แจ
好味㗎，好食㗎。
โหเสกก็แสดงว่าอร่อย มาลองดูว่าอร่อยอย่างที่พี่เขาว่าหรือเปล่า นี่ครับหมูป่าเวลามาทำหมูแผ่นเนี่ยเนื้อของหมูป่าเนี่ยหนาแน่นกว่าเนื้อหมูบ้านเราหอเจี๊ยหอเจี๊ย ครับท่านผู้ชมครับหนึ่งธุรกิจของฝากที่เมืองมาเก๊านะครับที่ขายดิบขายดีไปทั่วโลกเลยนะครับนั่นก็คือคุกกี้อัลมอนด์นะครับคุกกี้อัลมอนด์ของที่นี่นี่นะครับเป็นสูตรโบราณเลยนะครับเรามาดูวิธีการทำของเขาดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงครับนี่ครับแหมเขามีบล็อกนะครับผงสีเหลืองๆที่เขาทำเป็นเนื้อของคุกกี้นะครับน่าจะเป็นส่วนผสมของแป้งนะครับแล้วก็เม็ดอัลมอนด์บดละเอียดนะครับแล้วก็มีกลิ่น cinnamon เข้าไปด้วยนะครับ ผสมผสานแบบว่าสูตรใครสูตรเขาเลยล่ะครับเคาะ โอ้โหง่ายดายมากเลยแล้วก็มีลายของร้านแต่ละร้านนะครับเป็นชื่อร้านของใครร้านของเขานะครับมีความแตกต่างตรงที่สูตรของใครสูตรของเขาไม่บอกกันนะครับเดี๋ยวเรามาชิมว่าร้านนี้เขาอร่อยหรือเปล่าดีกว่า เนื้อคุกกี้ละเอียดมากครับเกิดจากการปั๊มบล็อกนะครับทำให้ตัวคุกกี้เนี่ยอัดกันแน่นนะครับเมนูนี้น่าจะเหมาะสำหรับการดื่มชาไปด้วยกับคุกกี้อย่างนี้หรือกาแฟนะครับซื้อไปฝากคนที่บ้านรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับที่เมืองมาเก๊าครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮีย songlenghong อยู่ที่เซเนโดสแควร์นะครับที่เซเนโดสแควร์แห่งนี้ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับที่มักจะเดินทางมาช้อปปิ้งที่นี่นะครับมีทั้งสินค้าแบรนด์เนมยุคโบราณยุคสมัยใหม่ควบคู่กันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ครับและที่เซเนโดสแควร์แห่งนี้ครับยังคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมแนวโปรตุเกสโบราณนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของบริเวณเซเนโดสแควร์กันครับว่าสวยงามยังไงครับ ช่วงนี้นะครับเราไปหาความรู้เกี่ยวกับทองคำกับห้างขายทอง songlenghong เยาวราชกันครับสนับสนุนโดยห้างขายทองเล่งหง อยากทราบว่าทำไมทองคำต้องเป็น 96.5% ครับ
ครับ ทำไมทองถึงต้องเป็น 96.5% ล่ะครับ จริงๆแล้วก็คงจะต้องเท้าความกันไปก่อนนะครับว่าทอง 99.9% เนี่ยมันเป็นทองที่ค่อนข้างนิ่มมาก แล้วถ้าเกิดทองบริสุทธิ์ 100% เลย จริงๆก็คือเป็นของเหลวครับ การใส่โลหะเพิ่มเข้าไปนั้นทำให้ทองแข็งตัว แต่ถึงแม้ว่าทองแข็งตัวเป็น 99.99% ในมาตรฐานโลกนะครับ ที่เป็นการซื้อขายทองแท่งนะครับ มันก็ยังนิ่มเกินไปที่มาทำเป็นทองรูปพรรณครับ บ้านเรามีการผสมเงินเพิ่มเพื่อทำให้ทองเป็น 96.5% การผสมมากเกินไปสีทองก็จะไม่เหลืองอร่ามไม่สุกผสมน้อยเกินไปทองก็ยังนิ่มเกินไปเราก็เลยคิดว่าเปอร์เซ็นต์นี้น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้เป็นทองรูปพรรณครับ ซึ่งน่าจะให้ความคงทนความแข็งแรงให้กับทองมากที่สุดในขณะเดียวกันก็ยังคงความสวยของสีของมัน ครับอันนี้เป็นมาตรฐานที่เราใช้กันมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็ยังใช้กันที่ 96.5 ครับนี่คือเหตุผลครับผมว่าทำไมถึงต้องเป็น 96.5%
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.